ดูแล้วหน้าเป็นเจ้าถิ่นครับ
เออ เนี่ยเวลาเขาจะให้ดูเขาก็ให้ดูแบบ ชัวร์ๆเลยอะ
เจ้าถิ่นครับหูรูครับ
เออห่างกัน10 เมตร
ครับ ได้ยินนะครับ เออ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องพับงวงมาเนี่ยไม่ต้องเลยนะ
<laughs> กินไปพี่ใหญ่กินไป กินไปนะ เออ กินไปหากินไป โอ้ไอสองตัวนั้นแอบไปโน่นเขากะว่าให้สองตัวนั้นพ้นรัศมีไปแล้วเขาก็ตาม นะกะแล้วเชียว นะพอพ้นรัศมีเขาถึงเดินตาม
งวงมาแล้ว เป็นไงลักกี้ สวยงามลักกี้ โอ้โห เฮ้ยหูรู หูรู เฮ้ยอย่า หูรู
เอาจริงเหรอ
หลายรอบแล้ว
เออ หูรูนี่ มืดหน่อยเอาจริงเลย
เมื่อกี้ก็ดูอยู่ดีนะ
เออ
อย่านะ
อารมณ์เสียได้ไงอ่ะ
เออ กลัวไม่ล็อก
กล้องสั่นหน่อยนึง
เออ
ยังได้อยู่ ออกมาเลยออกมาเลยไม่ทำอะไรแล้ว
เออ พี่หูรูนี่
บอกแล้วหูรูเนี่ยไว้ใจไม่ได้
อืม
เห็นอารมณ์ดีนี่ก็ไม่ธรรมดากู หูรู ก็แก๊กไม่ได้เลยหมอเนี่ย
อืม
แฮปปี้ไม่กล้าออกมาแฮปปี้
<laughs> เออ หูรูนี่ เอาซะ
ทำพอผสมตกใจซะแล้ว
เออทำงี้ได้ไง
ใครก็ตกใจผม
พอนี้ยังวิ่งเลย
กองตันเลย
เออกล้องสั่นเลย
มันถือกล้องได้เหรอ
ได้
<laughs> อันจังหวะเห็นผมไปพิงไอ้นั่นอยู่พอดีไง
มันคึกมาแต่ผมเห็นแล้วมันไม่กล้าหรอกมันคึกสุดเลย
อืม
มันไปทำอะไรรอบเขาแล้ว
เพราะไอ้หูรูเนี่ยเดินตามตูดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ชอบให้คนตาม
พอเดินตามตูดแล้วมันใส่ เอาฝนก็ตก
ตัวไหนนะขอเนี่ย
เนี่ยอยู่สองอยู่นู่นตัวนึงอยู่นี่สองตัว
ตกใจหมดเลยหูรูเนี่ยพอสองคนตกใจหมดเลย
<laughs>
ผมเบอะอยู่คนเดียวห้ามอยู่คนเดียว ช่วยกันห้ามเลย
เออ
ดูรอยมันด้วย เดี๋ยววัดระยะไป โอเค
ขวามือยังไม่ออกมานะ
ตอนหนึ่งตอนหนึ่ง นะ ค่อยๆอยู่เล่นนะ แฮปปี้ไม่ออกมารอแฮปปี้อยู่ แสงก็หมดไปแล้ว
อืม
เข้าป่าไปเลยเลยแฮปปี้ รูเข้าป่าไปเลย
ซ้ายมือ เดินขึ้นที่โล่งนี่แหละ จะหมดแสงแล้ว ทุ่มหนึ่งยัง
อีก5 นาทีครับ ไปดีกว่า